สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นพาทุกคนมาตามล่าหาเห็ดนางรมอีกแล้วนะคะ อันนี้คือเห็ดนางรมที่ป้าอ้นจอบไว้นานแล้วค่ะป้าอ้นคิดว่าจะมีคนมาเก็บไปแล้ว แต่ยังไม่มีค่ะ แต่ว่ามันก็โหบานใหญ่มากค่ะป้าอ้นไม่แน่ใจว่ามันแก่หรือเปล่า แต่ว่าเราก็เก็บค่ะ ก่อนเก็บป้าอ้นก็ให้ดูนี่ค่ะ สวยงามมาก วันนี้อุณหภูมิติดลบนะคะ แต่ติดลบไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ <coughs> เห็ดก็เลยออกแนวแข็งๆนะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะเริ่มเก็บเดี๋ยวป้าอ้นให้ดูนะคะ นู่นค่ะทุกคนออกแนวมืดๆนะคะ งานนี้สงสัยมีสอยอีกแล้วค่ะ เห็ดอิโนกิก็มีนะคะ แต่วันนี้ป้าอ้นคงไม่ได้เก็บนะคะ หรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะว่าดอกมันยังเล็กอยู่ค่ะ ดูค่ะ มันแข็งนะคะ แต่อันนี้ดอกยังอ่อนนะคะ ถ้าสอยลงมาจากต้นไม้ คือจะไม่แตกนะคะ ช่อนี้สวย เดี๋ยวจะลองดึงออกมาทั้งช่อนะคะ มันจะได้ไหมเอ่ย ไม่ได้ค่ะ ได้ดอกเล็ก ใช้สองมือดูสิป้าอ้นงัดค่ะ อุ้ยได้ นี่จ้า สวย เดี๋ยวเราไปสอยเห็ดที่เหลือกันเลยนะคะ การเก็บเห็ดนางรมป้าอ้นนี่สมบุกสมบันมากเลยนะคะ โชคดีค่ะมีไม้ เดี๋ยวลองสอยดูนะคะว่า ตกลงมาจะแตกไหม ถ้าไม่แตก ป้าอ้นจะได้ไม่ต้องเอาตะกร้ารอง สรุปแล้วไม่แตกนะคะทุกคน เพราะว่าเห็ดมันออกจะแข็งนิดนึง ฉะนั้นป้าอ้นก็ไม่ต้องใช้ตะกร้ารองเหมือนรอบที่แล้วนะคะ ก็เราก็มาสอยลงมาเลยค่ะ เดี๋ยวค่อยเก็บใส่ตะกร้าทีหลังนะคะ ไปค่ะ อย่ารอช้า แต่ว่ามันจะออกแนวมืดๆค่ะวันนี้ไม่มีแดด สอยค่ะสอย เนื่องจากมันสูงมาก โอ้ย สอยเสร็จแล้วเราก็มาเก็บเห็ดกันต่อค่ะ นี่ค่ะ เรียกว่าเก็บเห็ดจริงๆค่ะ <laughs> เห็ดที่หล่นมานะคะ ดอกนี้ชำรุดนิดนึง ดอกนี่หักจะไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเวลาจะกินเราก็ฉีกเล็กๆอยู่ดี ดูช่อนี้โหตกมาอย่างสวย เก็บกลุ่มตรงนี้ไปด้วย เดี๋ยวเรามาเก็บฝั่งนี้ต่อเลยนะคะ อันนี้มองไม่เห็นจะหล่นมาให้น้องหกปั๊บอุ้ย ยังสวย ตกออกมาช่องยาม เดี๋ยวเรามาเก็บเห็ดที่หล่นลงพื้นใส่ตะกร้ากันเลยนะคะ สภาพดีคือเก่า อันแตกๆนี่ก็เอาไปด้วย นี่ค่ะทุกคน เกือบ เกือบเต็มตะกร้าได้ ดอกใหญ่มาก เดี๋ยวเราเดินหาต่อนะคะ แต่ป้าอ้นไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่า สรุปแล้ววันนี้ป้าอ้นเดินทั้งวันก็ไม่ได้เห็ดเพิ่มค่ะ ป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมผู้ติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์และกำลังใจดีๆที่มีให้กับป้าอ้นมานะคะสำหรับวันนี้ป้าอ้นขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวันมีแต่ความเบิกบาน สวัสดีค่ะ